สวัสดีครับลุงต่อพากินฟู้ดเทเวลวันนี้มานำเสนอวัตถุมงคลครับ อันนี้เป็นเหรียญโภคทรัพย์ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาว อำเภอบางบาลจังหวัด อยุธยานะฮะ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ ทองแดงนะฮะ ทองแดงนะฮะไม่ใช่เหรียญนวะ ข้างหน้าจะเป็นเหรียญรูปปู่ทิมนะแล้วก็มีวงโบรอบนะ เหรียญนี้มีตำหนิหน่อยนะเป็นรอยขีดเพราะว่าเก็บเหรียญไม่ดีแล้วก็มีโค้ดตอกตัวทอนะฮะตอกปั๊มลงไปดูง่ายครับ ให้ดูด้านหน้า ตอกต่อทอลงไปนะโค้ดทอนะฮะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าเหรียญโภคทรัพย์ เหรียญมหาโภคทรัพย์นะฮะณชาลีติแล้วก็ตัวณเมตตานะครับแล้วก็ปลาตะเพียนคู่นะฮะ แล้วก็เลขเก้า เก้าตัวนะฮะ จังหวัดอยุธยา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลวงปู่ทิม อุตตสันโตนะฮะวัดพระขาว แล้วก็ เตชะสุเนมะ ภูจนาวิเว เป็นคาถาโภคทรัพย์นะพระเจ้าสิบทิศ ความเป็นมาของเหรียญโภคทรัพย์นะฮะ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวเป็นเกจิอาจารย์ดังมากในอยุธยาในสมัยที่ท่าน ยังดำรงขันอยู่นะฮะ ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่มีคน นิยม ศรัทธานะฮะเข้าไปหาที่วัดพระขาวกันมากมาย แล้ววัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวก็สร้างมาขึ้นมามากมายนะฮะ ท่านได้ เหรียญรุ่นแรกของท่านได้รับการเมตตาจากหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะ ปลุกเสกให้นะฮะ จำปีไม่ได้ว่าปีเท่าไหร่นะฮะ ท่านได้ร่ำเรียนวิชาเรื่อง เมตตาค้าขายมาจากหลวงพ่อจงโดยเฉพาะเรื่อง ปลาตะเพียนคู่นะฮะ เป็นปลาตะเพียนนี่ น่าจะรู้กันนะว่าหลวงพ่อจงท่านสำเร็จ วิชา เมตตาค้าขายปลาตะเพียนนะฮะ ก็ท่านได้ถ่ายทอดให้กับหลวงปู่ทิมวัดพระขาว ท่านก็เลยนำมาเป็นสัญลักษณ์นะฮะในการ ทำเหรียญต่างๆมากมายแล้วก็มี ความศักดิ์สิทธิ์ความศรัทธานะมากมาย ก็ เหรียญมหาโภคทรัพย์ พบเจอน้อยนะครับ ให้ดูด้านหน้านะครับ ดูหน้าท่าน จำพิมพ์หน้าให้ดีนะ แล้วก็มีโค้ดตัวทอ ด้านหลังก็จะเป็นถุงเงินนะฮะแล้วก็มีปลาตะเพียนมีโค้ดโค้ดตัวทอตอกด้านหลังเลยนะ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองแดงนะลมดำนะ ออกเหมือนนวะเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มาแนะนำเก็บไว้ใน YouTube อ่าเผื่อคนเจอเหรียญแล้วอาอยากรู้นะฮะเข้ามาศึกษา ก็มาแนะนำให้ว่ามีเหรียญโภคทรัพย์ของหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะฮะท่านเก่งมากนะฮะ สมัยก่อนมีคนนิยมเล่นหากันเข้าหากัน ท่านมีขุนแผนสร้างพระมากมายมีขุนแผน มีพระกิ่ง แล้วก็เหรียญชนะจน เหรียญครบแปดรอบนะฮะ ก็มีความนิยมเล่นหากันอยู่นะฮะ วันนี้ก็มานำเสนอเหรียญมหาโภคทรัพย์ หลวงปู่ทิมวัดพระขาว ตามชื่อนะครับ มหาโภคทรัพย์ก็คือเรื่องด้านโภคทรัพย์ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ก็เมตตาค้าขายด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL สวัสดีครับ